สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้พบกันอีกครั้งนะครับกับห้องเรียนสุขศึกษานะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้พบกันอีกครั้งนะครับกับคุณครู รุจโรจน์กลมกลางนะครับ หรือคุณครูโรจน์ นะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1นะครับ ระบบย่อยอาหารนะครับสำหรับตัวชี้วัดสำคัญในชั่วโมงนี้นะครับ นักเรียนนะครับสามารถอธิบาย ความสำคัญของระบบย่อยอาหาร นะครับ และระบบขับถ่ายที่มีผลต่อ สุขภาพการเจริญเติบโตและพัฒนาการ นะครับ 2. วิธีการดูแลระบบย่อยอาหารนะครับ และระบบขับถ่ายให้ทำงานเป็นปกติ ครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ ของระบบย่อยอาหารนะครับ เราจะมาเรียนรู้ ข้อที่1นะครับ ความหมายและอวัยวะที่สำคัญของระบบย่อยอาหาร นะครับ 2. การทำงานของระบบย่อยอาหาร 3. ความสำคัญของระบบย่อยอาหาร และ 4. วิธีดูแลระบบย่อยอาหารให้ทำงานตามปกติครับ ระบบย่อยอาหารนะครับ ระบบย่อยอาหารคืออะไร นักเรียนสงสัยไหมครับว่าระบบย่อยอาหารคืออะไรมีความสำคัญอะไร กับร่างกายเราหรือเปล่า หรือว่าระบบนี้ไม่ได้มีความสำคัญอะไรเลย ระบบนี้ทำหน้าที่อะไร มีใครตอบได้ไหมครับ มีใครตอบได้ไหม งั้นเราไปดูกันเลยครับว่า ระบบย่อยอาหารนี้ มีความสำคัญยังไง การทำงานเป็นแบบไหน และวิธีดูแลรักษาเราจะทำยังไงครับ ดูเลยข้อที่1นะครับ ความหมายและอวัยวะที่สำคัญของระบบย่อยอาหาร นะครับ ระบบย่อยอาหารเนี่ย หรือระบบทางเดินอาหารนะครับ หมายถึง ขบวนการแปรสภาพอาหารให้มีขนาดเล็กลงนะครับ เพื่อร่างกายเนี่ยจะสามารถดูดซึมเข้าสู่เซลล์ ของร่างกายไปใช้ประโยชน์ในร่างกายได้ครับ แล้วอวัยวะที่สำคัญในระบบย่อยอาหารล่ะมีอะไรบ้าง นะครับอวัยวะที่สำคัญเลยอย่างที่หนึ่งเลยครับ คือฟัน นะครับ ฟันเนี่ยจะช่วยบดเคี้ยวอาหารนะครับโดยมีลิ้นนะครับช่วยคลุกเคล้าอาหารและมีน้ำลาย ช่วยย่อยอาหารประเภทแป้งนะครับ สองนะครับตับเนี่ยจะช่วยสร้าง น้ำย่อยเก็บไว้ที่ถุงน้ำดีครับ สามครับลำไส้ใหญ่ครับ ลำไส้ใหญ่นี้จะดูดซึมน้ำและเกลือแร่ ออกจากกากอาหารและขับเมือก ออกมาหล่อลื่นให้กากอาหารที่แข็งเนี่ย เคลื่อนที่ไปสู่ปลายลำไส้ใหญ่นะครับซึ่งเป็นส่วนที่สะสมอุจจาระครับ อวัยวะต่อมาครับหลอดอาหารนะครับ เป็นทางผ่านของอาหารนะครับที่ถูกบดเคี้ยว แล้วก็กลืนลงมานะครับกลืนลงมาแล้วก็จะนำไปสู่กระเพาะอาหารครับ อย่างต่อไปครับกระเพาะอาหาร นะครับกระเพาะอาหารนี่จะรับ อาหารจากหลอดอาหารครับ ลำไส้เล็กนะครับลำไส้เล็กนี่ย่อยอาหารและดูดซึมนะครับ สารอาหารและน้ำนะครับเพื่อนำไปใช้ ในการเจริญเติบโตของร่างกายครับ และอวัยวะสุดท้ายครับ ทวารหนักครับ เป็นทางระบายอุจจาระหรือกากอาหารที่ไม่จำเป็น ของร่างกายนะครับก็จะถูกขับถ่ายออกไปครับ เป็นยังไงกันบ้างนี่คืออวัยวะที่สำคัญนะครับในร่างกายเรานะครับ ในระบบย่อยอาหารครับ นะครับ เรามาดูการทำงานของระบบย่อยอาหารกันครับ การทำงานของระบบย่อยอาหาร นะครับ ข้อที่1นะครับอาหารจะถูกย่อยที่ปากโดยการเคี้ยวนะครับและมีน้ำลายออกมาช่วยย่อยนะครับก็คือจะเริ่มที่ปากนะครับปากเราก็จะเคี้ยวอาหารนะครับแล้วก็มีน้ำลายออกมาช่วยย่อยแล้วก็จะถูก นะครับกลืนนะครับผ่านหลอดอาหารนะครับ ลงสู่กระเพาะอาหารนะครับและก็จะถูกย่อยโดยน้ำย่อยนะครับในกระเพาะอาหารนั่นเองครับ หลังจากนั้นนะครับ ข้อที่3เนี่ยอาหารก็จะส่งไปยังลำไส้เล็กนะครับ และถูกย่อยโดยน้ำย่อยนะครับ สารอาหารที่ผ่านการย่อยแล้วก็จะถูกดูดซึมนะครับผ่านผนังลำไส้เล็ก เพื่อนำไปใช้ในการเจริญเติบโตของร่างกายนั่นเองครับ หลังจากนั้นนะครับ กากอาหารเนี่ย ก็จะขับเคลื่อนไปยังลำไส้ใหญ่นะครับ เพื่อดูดซึม น้ำวิตามินและแร่ธาตุ เข้าสู่ร่างกายของเราครับ ส่วนกากอาหารหรือ นะครับ สารอาหารที่ไม่มีคุณค่าต่อร่างกายเนี่ย ก็จะถูกขับ ออกมานอกร่างกาย ผ่านทางระบบขับถ่ายนะครับเป็นอุจจาระซึ่งเราเรียกว่ากากอาหารนั่นเองครับ ครับมาดูกระบวนการย่อยอาหารนะครับเดี๋ยวเรามาดูรูปภาพเพื่อความชัดเจนยิ่งขึ้นครับ กระบวนการย่อยอาหารนี้จะเริ่มจากปากนะครับสังเกตที่ปากนะครับ ปาก นะครับก็จะถูกส่งมาที่หลอดอาหารแล้วก็ไปที่กระเพาะนะครับ ไปที่กระเพาะอาหารนะครับอยู่บริเวณนี้นะครับ พอมาที่กระเพาะอาหารแล้วก็จะมาที่บริเวณลำไส้เล็กนะครับถูกส่งต่อมาลำไส้เล็ก แล้วก็จะย่อยอาหารแล้วก็ดูดซึมสารอาหารที่มีประโยชน์นะครับ จากนั้นก็จะถูกส่งต่อมาที่ลำไส้ใหญ่นะครับ ลำไส้ใหญ่ ก็จะเคลื่อนที่มานะครับ มาที่ลำไส้ใหญ่หลังจากนั้นลำไส้ใหญ่ก็จะดูดซึมน้ำแร่ธาตุที่มีประโยชน์นะครับ แล้วก็จะส่งกากอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะครับส่งออกมาที่ ทวารหนักนะครับแล้วก็ อุจจาระออกไปครับผม ดูส่วนต่อไปครับ ความสำคัญของระบบย่อยอาหารนะครับ ระบบย่อยอาหารนี่มีความสำคัญต่อร่างกายเราเนี่ยมากนะครับ ระบบย่อยอาหารนะครับเป็นระบบที่เปลี่ยนอาหารที่เรารับประทานเนี่ยให้เป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายของเราครับ ซึ่งนะครับส่งผลต่อการเจริญเติบโตนะครับ การพัฒนาการทางด้านร่างกาย ด้านจิตใจ อารมณ์และสติปัญญาให้เป็นไปตามวัยนะครับ ซึ่งหากระบบย่อยอาหารเนี่ย ไม่สามารถทำงานตามปกติได้นะครับแน่นอนครับร่างกายของเราก็จะ มีการเจ็บป่วยนะครับหรืออ่อนแอ นะครับ การเจริญเติบโตนะครับก็จะ ผิดปกติไป เป็นยังไงกันบ้างครับ ระบบการย่อยอาหารนี่ สำคัญไหมครับนักเรียน ครับสำคัญมากเลยนะครับ ถ้ามันสำคัญเราก็ต้องทำไมครับมีวิธีการ ดูแลระบบย่อยอาหาร ให้ทำงานตามปกติครับ เดี๋ยวครูมีจะมาบอกนะครับข้อที่1นะครับ ทำจิตใจให้แจ่มใสนะครับไม่เครียดนะครับเพราะความเครียดเนี่ย จะทำให้กระเพาะอาหารหลั่งน้ำย่อยออกมามากกว่าปกตินะครับเกิด อาการระคายเคืองกระเพาะอาหารนะครับลำไส้หดตัวมากกว่าปกตินะครับมันก็จะทำให้เรามีอาการอาจจะเจ็บท้องนะครับ ดังนั้น เราต้องไม่เครียดนะครับทำตัวให้ ร่าเริงแจ่มใส นะครับ ข้อที่2นะครับดูแลรักษา ความสะอาดของช่องปากนะครับและฟันโดยการแปรงฟันให้ถูกวิธีนะครับเพราะถ้าฟันแข็งแรงเนี่ยจะช่วยบดเคี้ยวอาหารให้ละเอียดนะครับก่อนที่เราจะกลืนเพราะการเคี้ยวอาหาร ไม่ละเอียดเนี่ยจะทำให้กระเพาะอาหารของเราเนี่ยทำงานหนักมากขึ้นครับ ข้อที่3นะครับ รับประทานอาหารให้ตรงเวลานะครับ ทำให้ระบบย่อยอาหารเนี่ยทำงานเป็นปกตินั่นเองครับนักเรียน การรับประทานอาหารไม่ตรงเวลาเนี่ยเป็นสาเหตุของโรคกระเพาะอาหารนะครับ และ โรคลำไส้อักเสบครับผม ข้อที่4นะครับรับประทานอาหารที่ปรุงสุกสะอาดไม่รับประทานอาหารสุกๆดิบๆและอาหารรสจัดนะครับเพราะอาหารเหล่านี้นะจะทำให้เกิดกรดในกระเพาะอาหารนะครับมีอาการอึดอัดในกระเพาะอาหารนะครับหรือทำให้เราเจ็บท้องได้ครับ ข้อที่5นะครับรับประทานอาหารที่ย่อยง่ายนะครับและรับประทานอาหารผัก ผลไม้เป็นประจำครับเพราะผักผลไม้เนี่ยมีเส้นใยอาหารช่วยในการขับถ่ายให้สะดวกนะครับเช่นผักบุ้งผักตำลึงคะน้าถั่วฝักยาว มะม่วง กล้วย ส้ม มะละกอนะครับ ซึ่งเป็นผักสวนครัวนะครับอยู่ตามบ้านเราเนี่ยหาง่ายนะครับรับประทานง่ายและก็ยังมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยครับ ข้อที่6นะครับดื่มน้ำสะอาดวันละ 6-8 แก้วนะครับจะช่วยให้ระบบย่อยอาหารและการขับถ่ายทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับเพราะน้ำเนี่ยจะช่วยให้ระบบขับถ่ายของร่างกายเราเนี่ย ทำงานได้ดีนะครับ7นะครับ ขับถ่ายอุจจาระให้เป็นเวลานะครับเพื่อไม่ให้กากอาหารเนี่ยตกค้างและมีแก๊สในลำไส้นะครับลดอาการท้องผูกหรือการขับถ่ายยากครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับระบบ ย่อยอาหารนะครับ หวังว่านักเรียนรับชมนะครับระบบย่อยอาหารแล้วนะครับจะใส่ใจกับการรักษาสุขภาพนะครับ ร่างกายของเราเนี่ย มากขึ้นนะครับเพราะว่าระบบย่อยอาหารเนี่ยอย่างที่ครูบอกนะครับว่ามีความสำคัญกับ ร่างกายเรามากๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับเนื้อหาการสอนจากสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการนะครับ หรือพว.นะครับเนื้อหาดีๆนะครับที่ให้เราได้ศึกษาเรียนรู้กันนะครับ และ ภาพพื้นหลังสวยๆนะครับจากแอป Canva นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับถ้า ไม่มีข้อสงสัยใดๆนะครับหรือถ้าสงสัยก็ กลับมารับชมนะครับ ย้อนหลังได้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเพจโรงเรียนอนุบาลหนองหานวิทยายนนะครับเพื่อ รับ ข่าวสารดีๆนะครับเนื้อหาการสอนดีๆหลายๆวิชา นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า บ๊ายบายแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย